สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวมขทุกคนนะครับ ก็ เมืองขอนแก่นนะครับ แน่นอนว่าการตัดสินใจที่มา สถานีตำรวจภูธรไปถึงตี 2พี่น้องครับ ก่อนอื่น ที่ทราบข่าวกัน
การใช้ข่าวนำเสนอว่า
แต่ต้องยืนยันว่า คนที่พาเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไปตายนั้น คือผู้จัดการ
เดี๋ยวเราจะนำรูป นำพวงหรีด วางไว้ตรงนี้ เพื่อไว้อาลัย
เลยนะคะ
จ่อหัวเรา โถประชาธิปไตยที่มีสร้อย เราพูดไม่ได้พระอาทิตย์หมุนอยู่ใต้ลิ้นของท่าน เราพูดไม่ได้พินาศ ศักดินาจงพินาศ คิดคืน และเปลวไฟจะกวาดล้างแผ่นดิน เผด็จการจงพินาศคือพ่อค้าขายโลง ดูสิ เขาบริจาคโลงให้กับคนไม่
พอเหยียบตีนตีนแตกยังไม่หายเลย
พี่น้องครับเดี๋ยวเราไปตั้งแถวเดินกลับด้วยกันครับ
ขอให้ชิบหายไวๆจ้า ขอให้เจ้านายพวกพี่จงตายเร็วๆ
ครับผมถึงมันจะทิ้งเราไปแล้วก็ช่างเถอะนะ เดี๋ยวมาตั้งแถวแล้วก็ตั้งแนวไปกับการนะครับผม
นี่ละอีนี่ละอื่นมึง พอแล้วพอแล้วไปน้องเชิญครับเชิญครับ
มีเป็นลูกคนเดียว
ครับเชิญนะครับเชิญเชิญเชิญ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอ
ได้ค่ะแล้วพี่ไม่ตามมา
พี่ก็ราตรีสวัสดิ์นะ